ครบเครื่องเรื่องฟันกับ DragCura Podcast ลูกค้าใช้แปรงคูราพอก ซี เอส ห้าสี่หกศูนย์ ไปสักพัก ลูกค้ารู้สึกว่าขนแปรงแข็งขึ้นกว่าเดิม เกิดจากสาเหตุอะไรครับ โดยปกติแล้ว แปรงสีฟันที่เราเลือกใช้จะเป็นขนนุ่มและแน่น ปัญหาคือ เวลาที่ใช้กับยาสีฟัน จะล้างทำความสะอาดยาสีฟันออกจากขนแปรงไม่ได้หมด ทำให้ยาสีฟันเกิดคราบแข็งติดขนแปรง ทำให้รู้สึกว่าขนแปรงมีความแข็งขึ้น แต่แท้ที่จริงแล้ว ขนแปรงยังเหมือนเดิม ฉะนั้นเวลาแปรงฟันเสร็จแล้ว จะต้องล้างแปรงสีฟันให้สะอาด และผึ่งให้แห้ง ตั้งแปรงสีฟันในที่ลมผ่านสะดวก ไม่ควรเอาผ้า ถุงพลาสติก หรือกล่องคลุม เพราะอากาศจะไม่ถ่ายเท ก็จะทำให้เกิดการเพาะเชื้อโรคในแปรงสีฟันได้ อีกประเด็นที่สำคัญคือ ต้องดูระยะเวลาที่ใช้แปรงสีฟันนั้นนานแค่ไหน โดยปกติแล้วควรใช้แปรงสีฟันแค่ เก้าสิบ วัน หรือ สาม เดือนเท่านั้น แล้วเปลี่ยนแปรงสีฟันใหม่ เพราะทุกครั้งที่แปรงฟัน แปรงสีฟันจะเอาคราบแบคทีเรียออกจากปากเรา รวมไปถึงพวกคราบสิ่งสกปรกยาสีฟัน คราบแบคทีเรีย ฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยนแปรงสีฟันบ่อยๆ หลายคนส่วนใหญ่มักจะเปลี่ยนแปรงสีฟันประมาณ หก เดือน ค่อนข้างยาวนานเกินไป อาจจะทำให้สุขลักษณะไม่ค่อยดีนัก ทันตแพทย์จึงแนะนำให้เปลี่ยนแปรงสีฟันทุก สามถึงสี่ เดือน กรณีที่มีวิธีการแปรงฟันแล้ว ใช้น้ำหนักกดบริเวณใดบริเวณหนึ่ง จะทำให้ขนแปรงแบะออก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ประสิทธิภาพในการแปรงฟัน หรือขจัดคราบแบคทีเรียจะไม่ดี และขนแปรงบริเวณนั้นจะเสียรูปทรง จึงทำให้มีลักษณะถึงความแข็งขึ้น และพบกับเคล็ดไม่ลับการดูแลฟันเพิ่มเติมได้ที่ dracula ดอท คอม